วัสดีค่ะ พบกับช่อง TTKungX2 นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเก็บภาพบรรยากาศ stream EP แปด นะคะ ว่าน้องๆที่สุ่มทั้งสามคนเนี่ย แต่ละคนได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าน้องๆจะได้อะไรกัน
โอเค มา ของน้อง Enjoy ของน้อง Enjoy นะ คนแรก ไป ลุย ใช่ครับ สุ่มผลถาวรครับผม ได้ Bird Falcon ถาวรนะคะ ถาวรนะ ของน้อง Enjoy ได้ นี่ เอ้ย มีใครรู้ไหมมันคืออะไร มีใครรู้ปะ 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 อ่า ใครคิวที่สองคะ คิว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิฟกิฟกิฟให้ แป๊บหนึ่ง ส่งให้แล้ว ได้รับหรือยังคะ ขอบคุณครับ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แล้วครับ โอเค คนที่สองค่ะ แล้วพรุ่งนี้จะทันไหม ต้องทันแล้วแหละ พรุ่งนี้ก็ต้องทันแล้วแหละ โอเค ของคนที่สอง คิวที่สองใครคะ คิวที่สอง มีแต่คนตึงๆ คิวที่สองใครคะ อยู่ไหม คิวที่สองครับ โอเคค่ะ รับแอดแล้วนะ คิวที่สอง ชื่อน้องดวนเปล่าใช่ปะ ไป ลุย หนึ่ง สอง สาม หมุน จะได้อะไรเนาะ <laughs> ผลสโมก คุ้มไหมเนี่ย เว็บพี่บักไหม พี่เติมแค่สาม สาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามคิวเอง ผมไม่เห็นเติมของจริงเหรอ อาจจะรีไม่ทันคนซื้อไง อาจจะรีไม่ทันคนรอ น่าจะมีคนรอหลายคน มันหมดแล้ว ใช่ใช่ ผมคิวที่สาม โอเค อยู่ในเกมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอกิฟให้คนที่สองก่อนนะคะ คนที่สองอยู่ในเกมไหมคะ เดี๋ยวพี่ออกไปรับเพื่อนให้นะแป๊บนึง ได้ผลอะไรผลสโมกใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> อย่าขำเพื่อน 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 วันนี้แค่เพื่อนดวงไม่ดี อย่าขำเพื่อน ใครขำเพื่อนตีนะ คิวที่ห้าครับ มีด้วยเหรอ พี่มีสามคิว เรามีคิวที่ห้าด้วยเหรอเนี่ย ขอลิงก์หน่อยครับ ลิงก์อยู่ด้านบนเลยครับผม ลิงก์อยู่ด้านบนเลย ไป ไป รับแอด แล้วจอยตามพี่มานะ น้อง จี โฟร์ ใช่ไหม จอยตามพี่มานะคะ เดี๋ยวพี่จอยตามเพื่อนพี่ไปก่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ น่าจะแมปเดียวกันเปล่าวะ แมปเดียวกันแหละ พี่รับชื่อผมหน่อยครับ น่าจะรับไปแล้วนะคะ เมื่อกี้น่าจะรับไปแล้ว อุ้ย สุ่มครบเหลืออีกคนนึงครับของไม่ได้อยู่ในเกมครับไม่ได้อยู่ในเกมใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่รับแอดไว้แล้วเดี๋ยวจอยตามมาทีหลังก็ได้ พี่เพิ่มอีกได้ไหม แป๊บนึงนะงั้นเดี๋ยวพี่ขอสุ่มคนที่สามก่อน อ่ะพี่ออกมารับแอดละเดี๋ยวพี่ขอสุ่มคนที่สามก่อน คนที่สามอยู่ไหม คิวที่สาม พรุ่งนี้นะเออต้องมาพรุ่งนี้นะวันนี้ พอละวันนี้สุ่มสามคนละเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเกินปุยเออคนที่สามน้องอิทธิพัฒน์ใช่ไหมแน่อย่าสวมรอยกันเด้ออย่าสวมรอยกันเด้อก็ไม่ทันทันอยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอคนพร้อมๆเลยเคปะพรุ่งนี้เรารอคนพร้อมๆเลยใครเร็วใครได้เคไหม พรุ่งนี้เดี๋ยวเราพร้อมๆเลยมา คนที่สามน้องอิทธิพัฒน์นะผมลาวาไข่ตุ๋นไหนลาวาไข่ตุ๋นอยู่ไหมจอยตามพี่มาด้วยนะมาเดี๋ยวสุ่มกันเลย มา หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พร้อมยังพร้อมยังลาวาไข่ตุ๋นพร้อมยังหนึ่งสองสามโอ้มีให้สุ่มทุกวันอย่าน้อยใจ อย่าน้อยใจนะ ผลอะไรอ่ะผลเซน เซน คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยเราน่ะ ได้ผลเซนแฮะ ได้ผลเซนนี่ผลนี้ ได้ผลเซนนี่ผลนี้ โอ้ขอได้ไหม <coughs> น้องลาวาไข่ตุ๋นใช่ไหม น้องลาวาไข่ตุ๋นอยู่ไหนอะ น้องได้ผลแซนครับ น้องได้ผลแซนครับพี่ ไหนอะลาวาไข่ตุ๋นอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย
และนี่ก็คือผลการสุ่มทั้งหมดของผู้โชคดีทั้ง สาม คนนะคะใน อี พี แปด ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงคะ คุ้มหรือไม่ ยังไงช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกัน อี พี ถัดไป บ๊ายบาย